มีท่านผู้ชมสอบถามมาเกี่ยวกับกลไกการทำงานของหน้าไม้กลหรือว่าชูกันนูนะครับเดี๋ยวลองดูกันขั้นตอนแรกนะครับ ก็บรรจุลูกเข้าไปบริเวณกล่องใส่ลูกด้านบนนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้สิบลูกนะครับพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเห็นได้ว่าตัวลูกมันจะมารอตรงนี้แล้วนะครับอืม รอตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสับมาข้างหลังนะครับอ่ะจุดสังเกตอีกอันนึงนะครับ ตัวสายนะครับ มันจะมาเข้าบริเวณร่องของตัวช่วงล่างของตัวแมกกาซีนนะครับ ซึ่งร่องตัวนี้ ตอนเราที่เราดึงกลับนะครับ มันจะเป็นตัวเกี่ยวสายนะครับ ให้กลับมานะครับพอเกี่ยวสายกลับมาปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมุดไม้นะครับ หรือว่าอ่า wooden peg นะครับ ตัวหมุดตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่คอยดันสายนะครับ พอสายโดนดึงกลับนะครับ มันก็จะเอามากดกับตัว peg ตรงนี้นะครับ หมุดไม้ตรงนี้นะครับพอโดนหมุดไม้ปุ๊บสายมันก็จะ ปลดตัวเองแล้วก็ดันตัวลูก ออกไปนะครับ ก็ทำซ้ำใหม่นะครับ ดันไปข้างหน้าลูกหล่นมานะครับ ดึงกลับมาข้างหลังตีสายออกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับทำการ ดึงมาข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ ตัวสายมันจะตามมานะครับเนี่ยแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุดไม้นะครับ หมุดไม้เนี่ยจะรอดันตัวสายเมื่อมันถึงตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ เราดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ หนึ่งลูกนะครับ พอเราสับไปข้างหน้าปุ๊บ ตัวลูกชุดใหม่มันก็จะหล่นมาแทนตัวลูกที่ยิงไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำซ้ำอีก นี่ครับ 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 กลไกค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ก็สามารถสับยิงได้เรื่อยๆนะครับ เป็นจังหวะสับดึงสับดึงนะครับโอเคผมครับ